Spike planted. Last player standing.
ร้อยสี่
หายไปไหน
ขวามือซ้ายมือด้านหน้าไปหมดเลย
โอ้ my god มึงสแกนแล้วมันจะไม่เจอเท่าเท่ากับมันไม่อยู่ไอ้เหี้ยแต่มันอยู่
Player standing. thirty seconds left. One.
Red Dragon โอ้ยเหี้ยข้างหน้ามึงอะ
ไอ้กูทำไงอะแพทแพทแพท แพทอยู่ไหนแพทอยู่ไหน
มันไล่ใครวะ
แพท มาอะไรกู กูแล้วกูหนีไงกูหนีไง เอากูวิ่งไปหาแทนกูวิ่งหาแทนแล้วกู
กูไปหามานะ
เฮ้ยกูตายแพท แพทฮัลโหล
กูนี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
กูตายกูเห็นวิ่ง
ชิบหาย เฮ้ยกูเจอละ ไอ้เหี้ย
เหรอ
ไม่ไม่ได้เป่า
แล้วใครเป่า
โอ้ตาย
มึงตายเหรอ
เออ
มันเป่ามันหมายความว่าไงแต่เขาไปโดนจำให้แกอีกรอบเหรอ
กู หมดโควต้าแล้วไอ้พี่ <laughs> สเปกเตได้อย่างเดียวเหลือแค่มึงอะ
ฮะ ฮะ พี่ตลกกูออกกูออกตกไปแล้วโลกใบนี้คนละกันเลย ไม่เอาแพ้
<laughs> ลองหาดู อาจจะเจอก็ได้
ไม่กูหา
โคตรมืด อยู่ข้างขวา มันอยู่ข้าง
<laughs>
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าตัดหวนตัดหวน
สะทวน ขอโกนหน่อยได้ไหมเอฟโฟมึงอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
โอ้
อ่าอ่าอ่าไอโง่ อ่า
อ่า
เหี้ย
ไอโง่ฮะ ไม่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 
สัตว์นรกเลย
ไม่เนี่ยอะไรอ่ะ
เหมือนกันหรือเปล่ามันแบบส่ง
เออ
เฮ้ย
ตัวใครตัวมันเนี่ย ตรงนี้โดดลงไปปะ
นี่เนาะเดี๋ยวลงไปแหละ
โดดลงไปแล้ว อ๋อ มันเดินลงไป
อ้าวกูติด
ได้ยังไงวะเฮีย
เอ้า นั่นดิ ไม่มีหลักฟิสิกส์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้วผ่านด่านแล้วป่ะ
cutscene
cutscene ต่อว่ะดูวะ
ดูก็ได้นะ
ดูคนเป็นบ้า What the fuck
หมายความว่ายังไงวะ
เฮ้ย
มีใครอาบน้ำอยู่วะ
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดกูนึกว่าผีไอ้เหี้ย นำครับพี่นำ
<laughs> กูอยู่ตรงกลาง
เหี้ย
เป็นอะไรหมายความว่าไง
ไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่นี่แหละตัวกูกูเกิดมาเป็นตัวนี้เลยเว้ยไอ้เหี้ยแปดตัวตัวกูเดี๋ยวกูส่งไปให้ดู
What the fuck Trending in Twitter ประยุทธ์ประยุทธ์
เนี่ยแพทหน้าตัวกูเห็นปะ
สู้ สู้ ดิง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  ดิดิดิง ดิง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 ดิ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 งดิดิดิง
เหมือนเอาร้านอะไรเงี้ย
What the fuck
ตกไปตายตกไปตาย
เออกดย่อใช่
ไปโย
เฮ้ยมันมา
ย่อย่อย่อ โอ๊ย
แล้วอะไรอ่ะ
อย่า
รอบมึงอะ
เออมันมาหาไอลิสมึงเดินไปได้ปะไปหาของอ่ะมันอยู่กับกูอ่ะ
แล้วเราย่อย่อเดินไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
โอ้ my god
อยู่ข้างหน้า ไอลิสมึงเจออะไรเพิ่มปะ
ไม่เจอ
ตู้ตอนนี้ มีใครอยู่ในตู้ป่ะตอน
เอ้า
สลับบ้านหรือเปล่า
อ้าวอ้าว <laughs> โทรศัพท์ว่าย่อย่อไอพี่ย่อเดินได้อะ <laughs>
อยู่ข้างหน้า กูอยู่ใน ตู้เนี่ย
จะเลี่ยงทำไมแล้ว อุ้ย <laughs> โคตรดุ โคตรดุ มหันตภัยร้าย
แล้วเมื่อกี้ใครเป่าซ้ำอีกรอบมึงอะ
ใครอะไม่ใช่กู
กูจะพิสูจน์ว่าย่อเดินได้
พิสูจน์ดิ เดินได้เดินได
เดินได้้เดินได้ ตาย
Concealment. Reloading.
ทิ้งหัวไซเฟอร์ลบร้อยสี่สิบ
สามตัวหนึ่งสองสามอยู่นี่หมดเลย
One enemy remaining. Last player standing.
ถูกแล้ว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 
มันหิว
ถึงเวลาถึงเวลาถึงเวลาเพย์ไทม์เพย์เพย์ฟอร์ไทม์
มึงมีช็อตกันไม่ใช่เหรอ
เฟก